วันศุกร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวมนัญญา ไทยเศรษฐ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลงพื้นที่อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีนายวิศิษฐ์ ศรีสุวรรณ รองอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ และนายกรกฎ ชยุตารักษ์ สหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์ให้การต้อนรับ ในการนี้ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้มอบเงินชดเชยเยียวยาเกษตรกรชาวสวนลำไย และมอบเงินอุดหนุนโครงการพัฒนาศักยภาพกลุ่มอาชีพในสังกัดสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกรฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชน จำนวน สาม สหกรณ์ พร้อมทั้งกล่าวให้นโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้เยี่ยมชมนิทรรศการภายในงาน ได้แก่ โครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้าน สานต่ออาชีพเกษตรกรจำนวน สาม ราย โครงการปุ๋ยสั่งตัด ซุปเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ และข้าวอินทรีย์ของสหกรณ์การเกษตรเมืองลับแล จำกัด ผลผลิตกลุ่มแปลงใหญ่ข้าว สหกรณ์การเกษตรเมืองอุตรดิตถ์ จำกัด ผลผลิตกลุ่มแปลงใหญ่มะม่วงหิมพานต์ สหกรณ์การเกษตรนิคมลำน้ำน่าน จำกัด ผลผลิตเกษตรอินทรีย์ สหกรณ์นิคมพิชัยพัฒนา จำกัด และได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน เกี่ยวกับโครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้าน
มีโอกาสที่จะขยายเกินกว่า ห้าร้อยไหมครับในปีต่อไป
คือตอนนี้ก็ เจ็ดพัน เจ็ดพันห้าร้อยนะคะเจ็ดพันห้าร้อยเนี่ยเข้มแข็งก็ตกเกือบสี่พันกว่าแล้วนะสี่พันกว่าเนี่ยคราวนี้เราต้องให้ชุดแรกเนี่ยเข้มแข็งนะพอชุดแรกเข้มแข็งตอนนี้ค่อนข้างจะเข้มแข็งเกือบครบทุกจังหวัดแล้วนะคะแล้วก็เราใช้ชุดแรกเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงของชุดสองชุดสองเนี่ยเราก็คงจะเริ่มประมาณกลางปีหน้านะคะหรืออาจจะช่วงต้นต้นปีคือจริงๆแล้วการที่ข้าม step แต่ละ step เนี่ยมันต้องเกิดความเข้มแข็งก่อนใช่ไหมคะถ้าเกิดชุดแรกยังไม่เข้มแข็งเนี่ยจะเป็นพี่เลี้ยงของชุดสองไม่ได้อันนี้คือกรมส่งเสริมสหกรณ์ทุกที่เนี่ยจะเป็นพี่เลี้ยงใหญ่เลยแล้วก็รับซื้อผลผลิตจากลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านแนะนำตลาดแต่ลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านแต่ละคนมีความรู้กลับมาช่วยเกษตรกรรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายเขาบอกว่าตักใดไหนจะอุ่นกว่าตักแม่กลับมานอนตักแม่เป็นขอบคุณที่สุดค่ะขอบคุณมากค่ะ